แม่ชวนพ่ออ้อชวน ภรรยาและลูกสาว กว่าจะอืดอาดยืดยาดออกจากห้องมาพระพุทธเจ้าเลยประทับรอยพระบาท ไว้ที่หน้าบ้านที่หน้าที่ถนนหน้าบ้านนั่นนะ แล้วพระองค์ก็เสด็จต่อไปบิณฑบาต มาคันธิยาพราหมณ์มาไม่เห็น ส่วนพรามณีพราหมณ์ซึ่งเป็นภรรยาไปเห็นรอยเท้าของพระพุทธองค์ หมอดูในสมัยอดีตมันแม่นยิ่งกว่าอะไรอีกพอเห็นรอยเท้าเท่านั้นเอง รู้เลยว่าโอ้รอยเท้านี้เป็นรอยเท้าของพระมหาบุรุษ เป็นรอยเท้าของบุคคลผู้ไม่บริโภคกาม คือรอยเท้าจะ นูนราบเรียบเสมอกันหมดนี่เป็นรอยเท้าของบุคคลผู้ไม่บริโภคกาม มะพรามณีก็บอกว่าคนคนนี้ไม่ต้องเอาไปตามมอบให้แล้ว